สวัสดีคะ่ะเพื่อนๆเอยวันนี้มาดำเมาแล้วนะคะเมาลดนะคะเป็ไข่ขึ้นมาเลยนะคะวันนี้ทานท่มตำด้วยกันไหมเอ่ยแซ่บแซ่บต่วตำหมวดพี่น้องเอ้ยตำส่วนตำหมวตตำแบบเพ็ดเ<ๆ>เป็นไข่พี่น้องเอ้ย หมึกทั่วดำหมักถั่วดำเศษเศษเศแซ่บถั่วงอกก็เยอะนะคะคนกลอนพี่น้องคนกลอนจะหมดไหมไหมจะหมดไหมเนี่ยจะหมดไหมเนี่ยเอ้ยมาเค็ดละลายพี่น้องเค็ดเราก็เ่ค่อยกินหัวดูงสาวเด้ลูกสาวเด้ลูกสาวมากินตำหุ่งตำสัวตำหมว นะ้้อองเยวันนี้ก็มามามาลูกสาวมากินมด้วยกันที่อยากกินเนาะเคยกินตำหุ้งเคยกินกับปุ่นก็ได้โอ้ยพ่อแม่ก็กินจนฉี่ขานแล้วพ่อลูกก็บพ่ได้กินเสือร้ายเสือร้ายเสือร้าย ขาถอดพี่น้องขอดทอทานิล้วตันไม่เอ้ยมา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 เสีบเสีบพี่น้องเสีบหลายเสีบขาดเสีบแน่โอเคนักกบ๊ายบาย เฮ็ดเพ็ดตาเซ็ปแต่พี่หน so, ่องเอ้ยโอเคนะคะมาเด้อมาเด้อมาเด้อกวนเอ้ยทูเต็มทักชาด ahan ว่าย็นทำมาอีดักสุข라이อีดักนะคะมาเด้อพี่น้องเอ้ยฉลองฉลองฉลองนะคะรับข่าวดีนะคะฉลองนะคะบ๊ายบาย